การขับรถด้วยความเร็วสูงๆ เพื่อรีดเฟ้นแรงม้าทุกตัวที่มีในรถให้ออกมากระโดดโลดเต้น อาจเป็นสวรรค์ของใครหลายๆคน แต่ที่ผ่านมากฎหมายประเทศไทยกำหนดให้ผู้ขับขี่ใช้ความเร็วบนทางหลวงแผ่นดินและทางหลวงชนบท ซึ่งเป็นถนนส่วนใหญ่ของประเทศ ได้สูงสุดไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งขึ้นอยู่กับประเภทของรถยนต์ เว้นแต่ทางหลวงพิเศษ ขับได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้ว ซึ่งก็มีเพียงไม่กี่เส้น เช่น มอเตอร์เวย์สาย เจ็ด และสาย เก้า ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ มีนา สองห้าหกสี่ ก็มีกฎกระทรวงคมนาคมได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เรื่องกำหนดอัตราความเร็วยานพาหนะบนทางหลวงแผ่นดินและทางหลวงชนบท สองห้าหกสี่ ใหม่ดังนี้ รถยนต์ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถยนต์เลนขวาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถบรรทุก รถโดยสารเกิน สิบห้า คน ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถโดยสาร เจ็ดถึงสิบห้า คน ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถลากจูง รถยนต์ สี่ล้อเล็ก รถยนต์ สามล้อ ไม่เกิน หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจักรยานยนต์ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไป ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถโรงเรียนรับส่งนักเรียนไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตามประกาศกฎกระทรวงข้อที่สอง ทางหลวงแผ่นดินและทางหลวงชนบทเส้นใด จะใช้อัตราความเร็วใหม่ได้ ต้องมีเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง ต้องเป็นถนนวันเวย์ฝั่งละสองเลนขึ้นไป สอง ต้องเป็นถนนที่มีกำแพงเป็นเกาะกลาง
Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I think of you, my fingers started shaking.
I've known you for two days, I'm sorry I forgot your name, and it's not your fault, but just believe my heart is breaking into two, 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 two. I
สาม ถนนเส้นนั้นต้องไม่มีจุดกลับรถระดับเดียวกับถนน กล่าวคือจุดกลับรถต้องเป็นรูปเกือกม้า หรือกลับโดยลอดใต้สะพาน
Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I think of you, my fingers started shaking. I've known you for two days, I'm sorry I forgot.
สี่ เส้นทางใดช่วงใดใช้ความเร็วใหม่ได้ ต้องให้ผอ.ทางหลวงประกาศให้ใช้ก่อน เมื่อมาตรวจดูว่ามีทางหลวงแผ่นดิน หรือทางหลวงชนบทเส้นไหนในประเทศไทย เข้าเงื่อนไขข้างต้นบ้าง พบว่ายังไม่มีถนนเส้นไหนเข้าเงื่อนไขเลย ส่วนทางหลวงพิเศษสายเจ็ดและเก้านั้น ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้ว ซึ่งในระยะแรกกระทรวงคมนาคมมีแผนนำร่องเปิดใช้ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนถนนสายเอเชียหมายเลข สามสิบสอง ช่วงทางแยกต่างระดับบางปะอินอ่างทอง ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร นำร่องถึงบริเวณจังหวัดอ่างทอง อย่างไรก็ดี ถึงแม้จะมีถนนให้ใช้ความเร็วใหม่ได้ แต่ตามกฎกระทรวงข้อที่สี่และข้อที่ห้า ก็ระบุให้ผู้ใช้ถนนเคารพป้ายจำกัดความเร็วและป้ายเตือนต่างๆ ที่มีติดตั้งอยู่ตามถนน เหมือนเช่นเดิม เช่น ถนนหน้าโรงเรียนไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณก็ขับได้แค่ไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ใช่ขับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดทั้งเส้นทาง เน้นต้องเคารพป้ายควบคุมความเร็วเป็นหลัก เพื่อช่วยลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับตนเองและผู้อื่นด้วย พูดมาถึงจุดนี้หลายคนคงเกิดคำถามขึ้นมามากมายว่าทำไมกระทรวงคมนาคมต้องออกประกาศมาก่อนที่จะมีถนน ซึ่งใช้ความเร็วนี้ได้จริง นั่นก็เป็นเพราะว่าพอมีกฎหมายให้วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระทรวงคมนาคมจะได้มีเหตุขอปรับปรุงถนนให้เข้าเงื่อนไขตามกฎกระทรวงได้ คือ หนึ่ง ต้องติดป้ายจราจรเพิ่มและแก้ไขป้ายเก่าทั่วประเทศ สอง ต้องปรับขยายผิวจราจรให้เป็นวันเวย์สองเลนขึ้นไป สาม ต้องสร้างเกาะกลางถนนเป็นกำแพงมั่นคงตลอดเส้นทาง สี่ ต้องสร้างจุดกลับรถเป็นรูปเกือกม้า เว้นแต่จุดนั้นจะมีจุดกลับรถใต้สะพาน คำตอบข้างต้นคงไขข้อสงสัยหลายคนได้พอสมควร หากท่านใดเห็นว่ามีเหตุผลอื่นเพิ่มเติม ก็ร่วมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้เลยครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จนกว่าจะมีประกาศชื่อถนนจากผอ.กรมทางหลวง ขอให้ทุกคนระวังกล้องตรวจจับความเร็วที่มีอยู่ตามถนนในปัจจุบันนี้ เพราะคุณอาจจะเผลอใช้ความเร็วตามประกาศกฎกระทรวงใหม่ มันจะทำให้คุณเกิดความเสียหายถูกจับปรับได้ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยแชร์ให้พี่น้องเพื่อนฝูงผู้ใช้ถนนได้รู้ทั่วถึงกัน จะได้ไม่ถูกตำรวจจับปรับโดยไม่จำเป็น อย่างไรก็ดี ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัย ขับรถอย่างระมัดระวัง มีน้ำใจต่อผู้ใช้ถนนด้วยกัน สวัสดีครับ
My heart is breaking into two, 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 two. I want you, I want you, you.